สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ ในวันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมออกมาจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับผมพาท่านผู้ชมออกมาดูที่นาราคาถูกนะครับซึ่งที่ผมพาท่านผู้ชมออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเราเสนอขายในราคาไร่ละ เก้าหมื่น บาทนะครับราคานี้ท่านผู้ชมได้อะไรไปบ้างนะครับหนึ่งท่านผู้ชมได้ที่นาติดเหมืองน้ำสาธารณะ สอง ตามเอกสารสิทธิ์ที่ในที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน แปดสิบ ตารางวาครับ แต่ทำให้ที่ดินแปลงนี้นะฮะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ามีพื้นที่ครอบครองหรือว่าพื้นที่เกินใบนะฮะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสิบเจ็ดไร่เศษนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาที่ถูกนะฮะแล้วท่านผู้ชมยังได้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ที่มีรูปแปลงที่สวยนะฮะ วันนี้นะครับผมมาที่ต้องบอกว่าอยู่ที่ตำบลหนองพังค่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ออกมาจากตัวเมืองอย่างที่ได้บอกไปว่า ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้ถนนหมายเลข สามสามสาม เป็นหลักนะครับเข้ามาประมาณ สามโลครึ่งผมลงมาจากถนนลาดยางตรงนี้นะครับประมาณ สามร้อย เมตรก็จะถึงกับแปลงที่ดินของเราในวันนี้เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมภาพมุมสูงสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศของหน้าแปลงที่ดินที่มีความยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแต่เรามาดูในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินทางด้านของทิศเหนือนะฮะ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะตรงนี้นะครับแตกแยกออกมาจากคลองโพนะครับซึ่งก็จะมีน้ำในช่วงของฤดูกาลนะครับก็จะมีในต้องใช้คำว่าเป็นบางช่วงที่มีน้ำผ่านบริเวณของทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะฮะแต่ก็สามารถที่จะดึงใช้ประโยชน์ได้นะครับเวลาที่ ในช่วงของฤดูกาลที่มีน้ำผ่านนะฮะ ซึ่งทางสาธารณะท่านผู้ชมดูสิครับว่าเป็นทางใหญ่แล้วในวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการ ปรับหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ พัฒนานะครับมีการพัฒนาในส่วนของทางเนี่ยมีความกว้างในโดยประมาณหกเมตรแต่ถ้าแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการพัฒนาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับอาจจะเป็นนะผมใช้คำว่าอาจจะเป็นถนนลาดยางแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลแต่ถ้ามีการพัฒนาในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนะฮะซึ่งผมลงมาจากถนนลาดยางนะครับประมาณสามร้อยเมตรก็เข้ามาถึงในส่วนของแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปทางด้านของทิศตะวันออก ก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเขาก็จะเลี้ยงควายแล้วก็มีบ้านนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะมีบ้านอยู่หลายหลังนะฮะ ที่ผมเดินมาตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของสระน้ำซึ่งสระน้ำตรงนี้นะครับจะมีขนาดอยู่พื้นที่อยู่ที่สองงานนะครับซึ่ง จากที่ผมสัมภาษณ์ทางเจ้าของนะครับเขาก็บอกว่าน้ำเนี่ยในส่วนของตรงนี้ก็มีตลอดทั้งปีนะครับก็ถือว่าเป็นสระน้ำที่เป็นแถวบ้านผมเขาเรียกว่าน้ำซับนะครับถ้าท่านผู้ชมทำเกษตรเนี่ยกลัวจะไม่พอนะครับพื้นที่ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับเวลาในช่วงของกลางวันนี้ก็ดึงเข้าไปเติมที่สระก็ได้นะครับแล้วก็ยัง สามารถที่จะทำเกษตรน้ำเพียงพอนะครับถือว่าใครที่จะมาทำเกษตรนะฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของท้องนานะครับที่ได้เพิ่งทำการ เก็บเกี่ยวไปนะครับในช่วงของ ฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ ในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นนาโล่งๆนะครับก็ดูสะอาดตาลักษณะของดินนะครับก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับไม่ว่าจะทำเกษตรทำได้นะครับจะปลูกไม้ยืนต้นก็ปลูกได้หรือว่าซื้อแล้วนะครับจะปล่อยให้เช่าก็ได้นะฮะหรือว่าจะ ซื้อเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเป็นที่นาราคาถูกนะฮะแล้วก็ยังได้ถนนหนทางที่ดีนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ ท่านผู้ชมครับที่นาแปลงนี้นะฮะจะห่างจากน้ำประปาไฟฟ้าโดยประมาณสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยทั้งที่ผมเข้ามาเนี่ยประมาณสามร้อยเมตร แล้วก็ลงมาจากถนนหมายเลขสามสามสามนะครับประมาณสามโลครึ่งก็จะถึงแปลงที่ดิน ตรงนี้นะครับสามารถจะไปห้างโลตัสหนองฉางเนี่ยโดยประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็ใช้ถนนหมายเลขสามสามสามเช่นกันนะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพียงสิบสองกิโลเมตรนะครับในส่วนของการเดินทางรถเก๋งเห็นเห็นทางแบบนี้นะต้องบอกว่ารถเก๋งรถกระบะเข้าออกได้สะดวกสบายครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพใช้ถนนเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นสามสองอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีโดยประมาณครับสองร้อยยี่สิบกิโล เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมเดินอยู่บนทางสาธารณะที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับย้ำครับหน้าแปลงที่ดินมีความยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร จนไปถึงต้นไม้ต้นนู้นนะครับเนี่ยที่ที่กล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ ทางด้านนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกเราก็จะยึดในส่วนของแนวคันนาเป็นคันเขตนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรก็จะมีลักษณะยาวไปจนถึงทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังเนี่ย จะเป็นทางด้านของทิศใต้ซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศใต้นะฮะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็เลาะขึ้นมาครับทางด้านของทิศตะวันออก ทางด้านทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนี่ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรฮะ รูปแปลงนะครับถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยนะฮะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับไม่ได้เป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะก็ถือว่า มีลักษณะรูปแปลงที่สวยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบลักษณะของโฉนดเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับไม่มีในส่วนของโค้งเว้านะฮะ เอาละครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเป็นที่นาราคาถูกไม่ไกลตัวเมืองนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพังค่าอำเภอเมืองครับจังหวัดอุทัยธานีที่ดินแปลงนี้นะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่นะครับสิบสองไร่สองงานแปดสิบตารางวาแต่อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าที่นาแปลงนี้หรือว่าที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ครอบครองหรือว่าพื้นที่เกินใบ ทำให้เนื้อที่รวมเนี่ยโดยประมาณนะครับจะอยู่ที่สิบเจ็ดไร่เศษ แล้วก็เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะแล้วก็ดูไม่เข้าใจนะครับหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ